สวัสดีครับ มีรักแฟนเพลงไร่อรหันต์สไตล์ครับเกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์ วันนี้ยี่สิบหกมีนาสองห้าหกห้าครับวันนี้กำลังมาห่อมะม่วง มะม่วงจะ อาร์ ทู อี ทู ครับนี่ครับ อี ทู อาร์ ทู อาร์ ทู อี ทู ก็แล้วแต่นะครับ ต้องห่อครับไม่ห่อนี่แมงวันทองเข้าเจาะอย่างแน่นอนตอนนี้มะม่วงต้องไล่ห่อแล้วนะครับนี่ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าจะห่อทันไหมรุ่นนี้ก็ นะครับต้องรีบห่อครับมะม่วงนี่ดกมากปีนี้แต่เกิดพายุฤดูร้อนมาประมาณสี่ลูกตั้งแต่เป็นมกราคมปีนี้เป็นต้นมาเนี่ยครับแต่ละลูกลมแรงๆทั้งนั้นเลย หล่นเกลื่อนกาดมะม่วงโหโคตรเสียดายเลยนะครับก็เลย ที่เหลือเราจะเอาให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องไล่ห่อนะครับเป็นถุงห่อผลไม้โดยเฉพาะครับเป็นถุงกัน ยู วี นะครับตรงตูดก็จะมีรูน้ำไหลออกได้อยู่นะครับกัน ยู วี นะครับกันแสงนะครับห่อผลไม้ได้ทุกชนิดแหละครับขนาดหกคูณสิบสี่นิ้วนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับเราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้าอ่าซื้อของติดต่อมาทางไลน์ไลน์เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับสำหรับถุงห่อผลไม้นะครับก็ก็จะเป็นแพ็คแบบนี้ครับ อ่าอันนี้อันนี้นี่หนึ่งแพ็คนะครับนี่หนึ่งแพ็คนะครับหนึ่งแพ็คมีหนึ่งแพ็คจะมีประมาณเจ็ดสิบใบ ไอ้หนึ่งห่อหนึ่งห่อโทษทีหนึ่งแพ็คมีห้าห่อหนึ่งแพ็คมีห้าห่อหนึ่งห่ออันนี้คือหนึ่งห่อหนึ่งห่อมีเจ็ดสิบใบนะครับก็แพ็คละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งแพ็คสองแพ็คส่งฟรีนะครับเพราะมันไม่หนักครับถ้าสามแพ็คขึ้นไปก็ค่าส่งอ่าสามห้าบาทนะครับต่อกล่องนะครับต่อสามโลนะครับอ่าต่อสามแพ็คต่อสามแพ็คนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นต้องห่อนะครับมะม่วงไม่ห่อไม่ได้กินอย่างแน่นอน สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงไร่อรหันต์สไตล์ครับเกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์วันนี้ไม่ตกต่ำอย่างแน่นอนเพราะขึ้นบันไดครับขึ้นมาห่อมะม่วงครับนี่ครับห่อมะม่วงมะม่วงเราตอนนี้จะห่อมะม่วง อาร์ ทู อี ทู อาร์ สอง อี สอง อี สอง อาร์ สอง แล้วแต่นะครับเนาะพวกนี้ครับคือมันดกมากปีนี้นะครับแต่ด้วยที่เจอพายุฤดูร้อนมาสี่ลูกตั้งแต่มกรามาเนี่ยครับลมแรงก็เหลือไม่กี่ลูกแต่ละต้นนะครับเราจะเอาให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าไม่ห่อไม่ทันแมงวันทองนะครับแมงวันทองจะเข้ามากินเร็วมากเจาะเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องห่อครับนี่ถุงห่อเนาะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับถุงห่อของไร่อรหันต์นะครับก็กัน ยู วี นะครับไม่ต้องห่อกระดาษซ้ำอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ตรงตูดตรงมุมถุงก็จะมีรูอยู่นะครับมีรูน้ำไหลออกกรณีที่น้ำเข้าไปอยู่ข้างในนะครับหนึ่งแพ็คมีห้าห่อหนึ่งห่อมีเจ็ดสิบใบนะครับแพ็คละสองร้อยห้าสิบบาทสองแพ็คส่งฟรีนะครับไม่เกินสองแพ็คส่งฟรีถ้าสามแพ็คขึ้นไปค่าส่งสามสิบห้าบาทนะครับเนาะก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์นะทักไลน์มาเพราะมันต้องส่งหลักฐานเอกสารให้กันทางไลน์ไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับสลับถุงห่อผลไม้นะครับแบบนี้ที่ผมไล่ห่ออยู่ตอนนี้นะครับไม่ห่อไม่ได้กินแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องห่อเพราะมันเหลือน้อยแล้วนะครับปีนี้มะม่วงจะแพงมากโดยเฉพาะ อาร์ ทู อี ทู นี่แหละครับเดี๋ยวรอฟังข่าวใกล้สุกเดี๋ยวผมก็จะประกาศบอกมิตรรักแฟนเพลงนะครับบอกอ่า เพื่อนปลูกฮักเพื่อนกินนะครับว่าเรามีเหลืออยู่ประมาณกี่ลูกเหลืออยู่ประมาณกี่โลโลละกี่บาทนะครับค่อยติดตามนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดจองนะครับ วันนี้มาห่อมะม่วงแดงจักรพรรดิครับคือลูกเขาจะแดงตั้งแต่หัวลงไปพอสุกก็จะแดงทั่วหัวเลยแบบนี้นะครับมะม่วงแดงจักรพรรดิเนี่ยครับ เรียกว่ามะม่วงแดงจักรพรรดิครับ ลูกจะใหญ่นะแดงจักรพรรดินี่ครับ มันจะเริ่มแดงเริ่มแดงไปเรื่อยๆนะครับลูกจะใหญ่โลกว่าทั้งนั้นเลยนะครับมะม่วงแดงจักรพรรดินี่แมงวันทองจะชอบมากเลยถ้าไม่ห่อไม่ได้กินล็อกนะครับต้องรีบห่อนะครับ แดงจากหัวไล่ลงมาแดงจากหัวไล่ลงมาแบบนี้เลย